มาดูความจริงที่โลกต้องตะลึงกันดีกว่าดีกว่านะครับ คือวันนี้นะครับ ผมฝันเห็นช้างป่านะครับขบวนแห่ช้างนะครับ ให้ดูได้จาก เฟซบุ๊ก ผมนะครับ ให้ไปดูรายละเอียดได้จาก เฟซบุ๊ก ผมนะครับ และมาวันนี้นะครับ วันที่ สิบแปด เดือน สิบเอ็ด สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ซึ่งผมได้ทำได้ทำความจริงที่โลกต้องตะลึงตอนที่เจ็ดสิบแปดนะครับ ฝันเห็นขบวนแห่ช้างสมเด็จพระเทพมีการนั่งพับเพียบนะครับ ผมก็ได้เอามาลงใน YouTube เมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้ววันนี้นะครับ ช้างป่านะครับ ก็ลงมาพังป้ายนะครับ
ที่จังหวัดเลยนะครับ ช้างภูหลวงออกมาคงออกมาเดินเล่นนะ
ที่จังหวัดเลยนะครับ
ปรากฏว่ามาทำลายป้ายการจราจรเขาเป็นช้างป่านะฮะเขาจะรู้ได้ยังไง
ประมาณสัก ห้าถึงหก ตัวค่ะ ปรากฏว่าไปนับจำนวนป้ายจราจรข้างถนนที่ถูกช้างป่าทำลายเสียหายไปเนี่ยสักประมาณ สองร้อย ป้ายค่ะ เป็นป้ายที่อยู่บริเวณทางขึ้นภูหลวงนะคะ ระหว่างที่ทำการเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวง ไปจนถึงหลักกิโลเมตรที่หกค่ะ ทั้งป้ายสัญญาณจราจร ก็โค่นระเนระนาดลงข้างทาง มีเสาไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ส่องสว่างของทางหลวงชนบทจำนวนหนึ่งก็หักโค่นลงไปเช่นเดียวกันนะคะคุณชัยณรงค์ดูดดื่ม หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าบอกช่วงนี้มีช้างป่าประมาณสัก ห้าหก ตัวที่อยู่บริเวณโค้งป่าดินทรายก่อนจะถึงสถานีวิจัยเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงเนี่ย
ครับ อืม
ออกมาทำลายป้ายจราจรเยอะค่ะ ถ้าขับผ่านไปก็จะเห็นนะคะ ว่าป้ายล้มระเนระนาดเต็มไปหมดสาเหตุคุณชัยณรงค์บอกน่าจะเป็นเพราะว่าป้ายเหล็กหรือว่าป้ายบอกสัญญาณที่เอาไปติดไปติดตั้งเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นลักษณะป้ายสีสะท้อนแสง
สะท้อนตา
ทีนี้มันอาจจะแสบตาของช้างเวลาเขาเดินผ่านเนี่ยนะคะ เขาก็เลยอาจจะคิดว่ามันเป็นสิ่งแปลกปลอม มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นธรรมชาติ ต้องทำลายซะ อ่า
ช้างป่าก็ลงมาทำลายป้ายนะครับ
ตอนนี้ก็เลยเตือนอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะขึ้นไปบนยอดเขาเนี่ยค่ะ
อืม
ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ
ช้างป่าก็ลงมาทำลายป้ายนะครับฝน
ไป
ฝนก็ตกลงมาพอดีเลยนะครับ นี่ก็เป็นความจริงที่โลกต้องตะลึงอย่างนะครับ ช้างแก้แค้นให้ผมนะครับ ช้างลงมานะครับ ปั่นป่วนนะครับ ในเรื่องเล่าเช้านี้นะครับ ช้างป่าภูหลวงรื้อทำลายป้ายจราจรครับ ท่านนบีเกิดปีช้าง และก่อนหน้านี้ผมทำคลิปเกี่ยวกับช้างไปเยอะมากเลยนะครับ และวันนี้วันนี้ผมก็ได้ฝันเห็นช้างนะครับ ขบวนแห่ช้างนะครับ นี่คือความจริงที่โลกต้องรู้อีกอย่างนะครับ